สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม ครับ วันนี้คนเมืองหนาวก็มีหกล้อมานำเสนออีกหนึ่งคันแล้วครับผมหนึ่งคัน เป็น ISUZU NPR ครับผม NPR ร้อยสิบห้าแรงม้าครับผมป๋ามีสโลไหม สโลสโลก็มีครับผม คันนี้เดี๋ยวไปดูเลยครับจัดเต็ม F อีกต่างหากครับผม F F เลย ครับดูโดยรอบก่อนเนาะ คัดซีสวยครับบอกเลย คัดซียังสวยๆอยู่ครับรถคันนี้โอ้โห สภาพนี้ผมให้ไปเลยครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยครับรถคันนี้อ่ะ ยางดีนะครับผมท่านผู้ชมครับยางดี ครับเครื่องร้อยสิบห้าแรงม้า ครับผมป๋ายกหัวดูก่อนเลยไหมครับเดี๋ยวยกหัวดูก่อนเลยครับ ยกหัวดูก่อนเลย ยกหัวดูก่อนเลยโอ้โห เป็น power เนาะป๋าเนาะ ครับ power อีกต่างหากครับผม power เดี๋ยวสตาร์ทดูเลยไหมครับสตาร์ทเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันครับ ฟังเสียงกันเลย น้ำวนดีนะครับผม น้ำวนดีครับน้ำวนดี แล้วครับแล้ว ตอนนี้ยังพอขึ้นอยู่ ต้องรอไม่หอดอีก แสดงว่าร้อนแค่ ครับเดี๋ยวอันนี้ที่บอกก็ไม่ดี เครื่องนี้นะครับผมเครื่องเครื่องก็ หม้อน้ำวนดีนะครับหม้อน้ำวนดี ไม่เคยมีเลย ไม่เคย เนี่ย พูดได้ พูดได้ครับ เนี่ยเลยดีกว่าพวกเขา แค่ผมหอดผมงานรับก็เปื่อยยังเชื่อ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เออถ่ายอยู่ ถ่าย ดันเข้าหัวลง ตัวดับลงตัวตัวดับ เบรกลมไหมปะเบรกลมเนาะเบรกลมเบรกลม ครับฝั่งนี้ ครับผมเบรกก็เป็นเบรกหม้อลมนะครับ ครับผม แล้ว ไปยกตัวระดับยังครับผม ยกตัวระดับยังครับ ครับผม เบรกก็เป็นเบรกลมนะครับผมท่านผู้ชม ขอแก้ไขนะครับผมเรียกเป็นทิฟฟี่ไปเลยไม่ได้เพราะว่า ทางลูกค้าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจความหมายทิฟฟี่ของผมก็คือเป็นเบรกลมไปเลยแต่ไม่ไม่ใช่ระบบทิฟฟี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็น ระบบเบรกลมครับกึ่งลมกึ่ง น้ำมันตัวนี้ครับ ก็คือเป็นหม้อลมเนาะ ครับอย่างที่เข้าใจกันเป็นหม้อลม คือผมเคยเรียกไป อี พี ที่แล้วผมก็มานึกดูแล้วว่าถ้าเราเรียกเป็นทิฟฟี่ไม่ได้ครับช่างเขาบอกว่าเรียกเป็นทิฟฟี่ไม่ได้ต้องขอแก้ไขด้วยครับ เพราะว่าทิฟฟี่ก็คือเป็นทิฟฟี่โอเคครับคนมะนาวผิดเองเรียกผิด แต่คือตัวนี้ก็คือเป็นเบรกลมเหมือนกันกับทิฟฟี่ แต่คนละรูปแบบกับทิฟฟี่ครับผมอธิบายไว้ตอนนี้ให้เข้าใจเลยเป็นกึ่งลมกึ่งน้ำมันช่างว่าอย่างนี้ก็เลยเรียกเป็นทิฟฟี่ด้วยกันไม่ได้ คนเมืองหนาวเคยเรียกไปแล้วมีคอมเมนต์เข้ามาโอเคครับผมผมแก้ไขแล้วนะครับ ครับรถคันนี้เปิดที่ราคา สามแสนห้าครับผมทางเจ้าของคุยกันแล้วสามแสนห้า ครับสามแสนห้านี้คือจะไปฟิตทางห้องเครื่องห้องอะไรให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างครับครับสามแสนห้านี้คือจะทำอะไรให้หมดเลย ตอนนี้ก็คือขายตามสภาพนี้ก็คือจะเป็นดัม คัตซี ครับผมแล้วก็ พวกดัมพวกอะไรก็แบบนี้เลยครับสภาพนี้เนาะสามแสนห้า สลักนี่ดีนะป๋าเนาะไม่หลวมเนาะเป็นจระบีอัดเฉยๆ ครับ สลักอะไรก็สภาพนี้นะครับผมทำกับที่ดี ตัวนี้ แรงอยู่ใช่ไหมป๋า ทำไมมันเล็กจัง แต่มันยาวเล็กยาว เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้เม้นต์นะครับใต้คำอธิบายว่ากี่คิวแน่นอนครับ กระบอกดำแค่นี้ โอเคนะครับผมเป็นกระปุกลมหม้อลมครับ ไม่เรียกทิฟฟี่แล้วอ้าวโอเค <laughs> เรียกทิฟฟี่โดนด่าครับมีสโลอ่า ครับมีสโล เฟือง F อ่าปลาบอกเฟือง F ครับเฟือง F ครับนี่เลยใหญ่เบ้อเร่อบาร่าเลยครับ ยางแปดแปดไหมครับยางครับยางแปด ตัวหูตุ๊กตาอัจจรบีแหนบคัดซี ติดกับคัดซีตัวนี้หูแหนบนี่แล้วก็ไอ้อะไรนะ แหนบดีโอ้เอินหักแต่ไม่ <laughs> แหนบดี ส่วนดับ ฝาท้ายก็แข็งครับผมเสริมมาแล้ว ฝาท้ายก็แข็งครับเสริมมาแล้ว เสริมมาแล้ว แบบนี้นะครับถ่ายรอบคันเลยครับ สามแสนห้านะครับผม แต่ทางเจ้าของร้านก็คือเมื่อกี้ดูแล้วครับ ตัว ตัวดึงไอ้วัดน้ำมันเครื่องอ่ะ มันมีอายขึ้นมานิดนึง ทางป๋าบอกว่าจะไปทำให้ก่อนก่อนที่ลูกค้าจะมารับ คือมันจะมีอายขึ้นมา ไม่ใช่อายนะครับเป็นสะเก็ดน้ำมันขึ้นมาเลย ไม่ร้อนมันจะไม่ขึ้นนะครับถ้าอายนี่ไม่ร้อนก็ขึ้นแต่ตัวนี้ เป็นสะเก็ดเนื้อปลาเนาะไหลออกมาเลย ทางป๋าจะจะไปเปลี่ยนให้แล้ววันนี้รีวิวแล้ว แจ๋ว <laughs> ต้องแจ๋วแน่นอนนะครับ ข้างในครับผมข้างในครับเนี่ย เบาะนี้หุ้มให้ใหม่นะครับตัวนี้เหมือนหุ้มให้ใหม่ สะอาดมาก บอกเลยสะอาดมากเลย แต่บ่ดังครับแต่บ่ดัง แต่บ่ให้ดังนะครับแต่บ่ดังเด้อ
แต่งแต่งอยู่
คัดโซนคอนโซลแคนเซิลอะไรดีนะครับผม
แต่แต่ว่า
โอ้ ขึ้นมาดูหนะครับตากล้องขึ้นมาดูข้างบนเลยอ่า ดูให้ถูกใจเลยนะครับผม ครับดูให้ถูกใจไปเลย แบบนี้เลยเกียร์สั้นนะครับตัวนี้เป็นเกียร์สั้น ISUZU เกียร์สั้นก็ เอ็น พี อาร์ ตัวนี้ เดี๋ยวครับข้างในสวยนะครับเนาะอ่า สามสิบห้านะป๋าเนาะ แลนแลนทุกมือป่ะป๋าแลนอยู่ทุกมือเห็นปะ
มื่อนี้ก็เรียนเอาหิน
เออแลนแลนแลนอยู่ทุกมือครับป๋าเราบอกว่าแลนวิ่งทุกวันสัมภาษณ์แกก็ได้ วิ่งทุกวันไม่เป็นอะไรแต่กลัวว่าจะไปวิ่ง งานหนักอย่างไซหน้างาน
ครับกลัววิ่งเข้าวัน
กลัวกลัวจะครับกลัวว่ามันจะมีปัญหา
วิ่งวิ่งดินนะ
แกก็เลยว่ามันมีอายอายตรงที่ดึงจริงๆ แกเลยจะไปทำให้ครับ ครับโอเค
ปล่อยโลดโลกโลดเออ
โอเคครับผม เพราะว่าแกบอกว่ามากับรถมันจะไม่อ้วนแต่มันยาว